โพสไปเล่นคนเดียวรอเพื่อนมา
โอ้โหมาเกิด
กูจะฮะ
โหโหตีมจริงๆ
ใช่
เกิดกันสี่ตัว
ใครเป็นใครละทีนี้
ไหนกันวะ
อันนี้ใครอ่ะ
มึงใครเนี่ย
ปั่นอยู่
กูปั่นอยู่
โอ้ปัน
เฮ้ยลีเจียนไปหาพวกมึงอะ
โอ้โห
ลีเจียนเหรอ
ลีเจียนไปหาพวกมึงแล้ว
ใช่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  มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดน
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้โหใครโดนตีใครโดนตี
กูโดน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 
ปันโยปันโยปันโย
ไงโทเทมอยู่
โอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วพวกมันเห็นแล้ว เห็นกันแล้วเห็นแล้วหนีได้หนีสุดชีวิตแล้ว
เรียบร้อย
ยัง
ตาย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยังไม่ตายไม่ตาย โดนขวดทีหนึ่งก็โดนเห็นกันหมดเลย
แฮกรูปปะวะ
นนท์มึงอย่าลืม ห้ามเลือด
กดฮิวตัวเองกดฮิวตัวเอง
ไม่มีแฮกรูปไม่มีแฮกรูป
เออ
ล่วงไปหนึ่ง
ลมใกล้ๆเลยก้าว
ปั่นฟรีอยู่ปั่นฟรีอยู่
ปันอยู่ปันอยู่ปันอยู่
เลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวไปช่วย ไปไหนบอก
มันคือตัวอะไรวะเนี่ย
เจนโตวิ่งไล่มึงอะ
เจียนเลยเจียน
เวลาตีอะ
มีใครไปช่วยนนท์ไหม
รอบๆเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
กูปั่นก่อนนะ
โอเคลงละเดี๋ยวกำลังมาช่วยปั่นเลยปั่นเลย
เฝ้านะเฝ้าอยู่
เข้าอยู่เข้าอยู่โอเค
ไม่มั้ง
เข้ายังเข้าปะ
ไม่ ไม่
มันอยู่ฝั่งไอ้โดม
ไม่
ไหนวะ
มา
กลับไปแล้ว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 
วิ่ง ไปวิ่ง
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เสร็จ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 เครื่องนี้เสร็จ
เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ
สองเครื่องสองเครื่อง
กำลังจะขึ้นไปบ้านใหญ่
ปั่นบ้านใหญ่สักคน
เดี๋ยวปั่นบ้านใหญ่เองปั่นกลางทุ่งไป
เล่นให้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 
อ้าวพึ่งอยู่ฝั่งนี้
มีใครเจ็บแบบมันนี่มัน
เอา
เล่นให้อยู่เล่นให้
อยู่ล่าง
มาปะเนี่ย
เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นแมทอยู่เล่นแมทอยู่
ยัง
เฮ้ย
เอ๋
ล่วง
โดนแขวนแล้วจ้า
ใช่
ไปทางไหนไปทางไหน
ไปเขาไม่รู้ อยู่ทางซ้ายกูอยู่เครื่องซ้ายกู
มีใกล้ปะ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 
ไม่มีบาร์บีคิว
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา มันรอบ
ไม่เห็น
มันรอบหนึ่ง หาใครไว้ไอ้เหี้ยพวกมึงใครกันเนี่ยไอ้สัตว์
เห็นอยู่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  ชื่อเครื่องชื่อเครื่องชื่อเครื่อง
ใครกันเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วช่วยได้ช่วยได้
แป๊บนึงของแง่ก่อนนะ
ไปแล้ว
ใครอยู่
ของแง่ก่อนนะแป๊บนึงแง่แป๊บนึงแง่แป๊บนึง เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ไม่มีโล่งมาช่วยดิ
เอ๋ เอ๋เหมือนว่าจะขึ้นมาข้างบนนะ
เฮ้ยกู
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
กูอยู่บ้านใหญ่
เอาหากูไม่เจอ
อยู่เลย
กูโดน
นี่ใครวะเนี่ย
กูกอ
เก่งไอ้เหี้ยใครหลงไปแล้ว
เป็นเสียงจำไม่ได้ ไม่
กูว่าฆาตกรไม่งงไม่งงกันเอง
ได้อยู่ไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วฉีก
เหม็นกูมันเห็นมึงอะ
มา
กูปั่นกลางทุ่งเครื่องเดิม
ได้ให้
บ้านใหญ่เสร็จบ้านใหญ่เสร็จ
โดนแล้ว
ช่วยช่วยช่วย
เสร็จแล้ว
เสร็จเสร็จบ้านใหญ่เสร็จ
กลางทุ่งใกล้เสร็จ
หนึ่งไม
เนี่ยกู้ จะเกาจมูกแต่กูไม่กล้าเกาเดี๋ยวระเบิด
เฮ้ย
ไปบ้านฟ้านะ
บ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยมเจอบ้านเหลี่ยมเจอบ้านเหลี่ยม
เล่นให้อยู่เล่นอยู่
ไอโดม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 มาเดี๋ยวกูเล่นต่อให้
กูไปปั่นในบ้านฟ้าเลยนะ
มันทิ้งแล้วมันทิ้งแล้วมันทิ้งกูแล้ว มันน่าจะไล่ตามคนอื่น
ตามกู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 
ได้ใครอยู่อ่ะ
ไม่แล้ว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 
ปั่นอยู่บ้านเหลี่ยม
จะมาหากูอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่กับกู ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วยังอยู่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 
ยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มันวิ่งอ้อมกูอ่ะมันวิ่งอ้อมกูอ่ะแล้วมันก็หายไปอ่ะ
ระวังนะระวังโดนหลอกนะระวังโดนหลอกนะหลอกเป็นอยู่ ไม่ดุ อยู่หน่อยเพื่อน
มา
ยังอยู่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 
ช่วยกูฮิวอ้าวกูปั่น
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
ไป
เราซิว่ามีโนวันไหม
เฮ้ยเหี้ย
ไม่นะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เขาเป็นนอน
อาจจะเป็นนอน ถ้ามีโนวันอ่ะแสดงว่าไอ้ข้างๆเนี่ยมันจะติดไฟไว้จะ
เหี้ยละ
ดูกันว่าจะติดไฟไหม
โอ้ย
อืม
โอ้ย
ไปเราตีโอ่งไป
ไปไปไป
ไปเราออกกันเลยไป
เอ้ย
ไปไปไป
ไอ้โอมไปช่วยกูไปแล้วไป
เขาตีกูซ้ำอย่างเดียวเลยเขาตีกูซ้ำอย่างเดียวเลย
ใช่
เฮ้ยมา
ถ้ามันไม่ตีซ้ำไม่เป็นไรหรอก
โคกูหน่อยมาโคกูหน่อยมาโคกูหน่อย มานี่กันหน่อย
มึงอยู่ไหน
อยู
มึง
อยู่ไหนไอ้เหี้ย
่แมสอยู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 ่แมสใกล้บ้านใหญ่
แมทไหนวะ
เย็ดแม่ อ๋อแกมันใหญ่
พังไม้แล้ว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 
เล่นไม้แล้วแรกกูไปทำที่อะไรเนี่ย ไม่ตามอยู่นะวิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งไล่ ไม่ต้องกลัวตีไม่ตายหรอก เข้าวิ่งอ่ะ
ก็มันเสร็จแล้วอยู่ข้างบน
ใช่กูว่าตามสุด ไม่เอากูไม่สนกูเลย
อยู่ไหนวะ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
กูแตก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 
เปิดประตูรอไป
เออประตู99
อ้อย
โอเค
เปิดประตูข้างหลังรอเลย
ไปฝั่งนี้ 99 เลย
เปิดแล้วนะ
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเปิด99ไว้
99 99 99ไว้99
99 99ไว้
เก้าไว้เก้าเก้าเยอะ
ไปกูโอเค
เปิดให้ออกประตูเลย
โอ้ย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 
เราช่วยไหม
เออ ตีกูซ้ำด้วย เฝ้านะเฝ้านะ
เฮ้ย
ก็
ยืนเฝ้าเลย
เอาไปสองคนดิ
มาพร้อมกันอ่ะ
เฝ้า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  ดึงได้นะกูมีแทงหลัง
ไล่กูไล่กูไล่กู
เปิดรอเปิดประตูคนหนึ่งอ่ะ
โอ๊ยเหี้ย72 72
ไม่เป็นไรวิ่งเลยนอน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 
ใครวิ่งมาใครวิ่งมา
เฮ้ยกูจะเปิดประตูนะกูจะเปิด
ใครอยู่ใกล้กูวะ
กลับไปมันกลับไป
เปิดเลย
ฮิวได้ปะฮิวได้ปะโอ้ไม่ต้องละ
กลับไป มันกลับไปมันกลับไป
ตามมาตามมา
เปิดนะ
สวย
เปิดเปิดเลย
หลังบ้านใหญ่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 
99 สองประตูไปเลย
บ้านใหญ่หลังบ้านใหญ่
ตามมาตามมาตามมา เล่นกูหน่อยเล่นกูหน่อย เปิดเลยเปิดเลยโอมเปิดเลยโอมอะไรนะอะไรนะ
กูอยู่นี่
โอมกูเอง
ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนอันนี้ใครไอ้นนท์เหรอ
ว้าย 72ไปหนึ่ง
กู
อ๋อ
เฮ้ยกูอยู่ประตูคนเดียวเลย
รอออกเลยรอออกเลยมันมาวิ่งมา
เฮ้ยเขาเข้าประตูเขาเข้าประตู
ออกเลยออกเลยออกเลยออก
ไปแล้วไอ้เหี้ย ว่ะแต้มเยอะว่ะแต้มเยอะ
ยอด ออกแล้ว ยอดไปเลย